กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย Wave_Emmalive อยู่กับ เกม RayCity จ้า โอเคนะครับผม ก็ RayCity ii นะได้เปิด เพิ่งจะรีเซ็ต เกมได้เมื่อคืนนะครับผม แล้วก็นี่คือตัวเกมนะ ที่ผมเล่นอยู่นะ ก็คือทางทีมงานเนี่ยแจกเงินเลนเนี่ย 50,000 เลนนะครับผม แล้วก็แจกเงิน cash เนี่ย2 ล้าน 200 ล้าน 200 ล้าน cash นะครับ คือทุกคนอยากจะซื้อเซตแต่งอะไรก็คือซื้อได้เลย แต่แค่ต้อง แข่งเพื่อ ปลดเลเวลนะครับ หรือไม่ก็ on เวลาก็ได้นะ เห็นเขาบอกมานะครับผม ผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟนะครับ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มระบบNPC เข้ามาเมื่อไหร่นะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะว่า ทางทีมงานเนี่ยก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับผม โอเค มาดูกันว่าทำไมเมื่อกี้ผมถึงเลี้ยวแบบ กระทันหันเมื่อกี้นะ มาดูกันนะครับผม นี่นะ โอเค นี่นะครับ คือวิ่งปลด 360 แน่นอนอ่ะ นี่นะ นี่เห็นไหมฮะ คือแค่ซื้อท่อ ใบเดียว เพื่อนๆก็สามารถวิ่ง แข่งกับเพื่อนๆได้เลยนะครับผม นี่ ยาวมาถึงนี่แล้ว เราก็หมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทาว เลเวล 5 ก่อนแล้วกันนะ ไปทาว 2 นะครับ เห็นปะ บูทแป๊บเดียวถึงส่ง quest คนเดียวก็ไหวอะ คิมชงคิมชิวไปดิ แต่ต้องเลี้ยวเก่งเลยนะ คนที่เลี้ยวเก่งต้องเลี้ยวเก่งเลยนะ นี่นะ นี่นะครับ แค่ท่อใบเดียวเลย เครื่องไม่ต้อง โอเค มาดูกันว่าเขา แจกอะไรมั่งนะครับ สามารถเปิดไฟ รถได้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้เลย เนี่ย เหมือนสมมุติถ้าผมเปิดเอฟเฟกต์ไฟ เนี่ย มันก็จะสว่างแบบเนี้ย สว่างจนเกม lag อะ ผมก็เลยปิดไว้ดีกว่า นะฮะ ไฟทั่วไป ปิดไว้ดีกว่า โอเค ทำไมเอฟเฟกต์ตำนานมันไม่ขึ้นวะ โอเค นี่นะครับ ซื้อได้จากไหน นี่มาเลย ซื้อตรงนี้เลยที่ซื้อชุดเครื่องแต่ละอันนะครับ แล้วก็มาที่เลเวลลด 25 เลื่อนลงมาสักนิดนึง นี่นะ ก็จะเจอกับอันนี้ ให้ซื้ออันนี้เลยนะครับผม พอซื้อปุ๊บ ถ้าทุกคนออกเกม มันก็คือหายนะครับ เงินในเกมก็ประมาณนี้ สมัครใหม่ก็คือแจก 50,000 นะ จะซื้ออะไรดีก็ซื้อไปเลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะครับ เผื่อใครสนใจที่อยากจะมาเล่นนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ เข้ามา enjoy ด้วยกัน เซิร์ฟก็พัฒนาเรื่อยๆ เป็นเซิร์ฟที่เล่นแก้เบื่อนะครับ เล่น Rebirth เสร็จแล้วก็มาเล่น RayCity 2 เพื่อแก้เบื่อก็ได้ แล้วแต่นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ